มาเลยเพื่อนอ่ะสีฟ้านะคะสีฟ้าสีเหมือนตัวเพื่อนเลย ต่อไปสีอะไรเพื่อนอ่ะสีฟ้าเหมือนเดิมนะคะ มีเพื่อนนำทางที่ดีเป็นสีแก่ตัวนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกมโรบอกกัน และเราก็จะมาเล่นแบบนี้เลยหนีสกูปปี้ดูนั่นเองนะคะทำไมต้องหนีสกูปปี้ดูทั้งๆที่สกูปปี้ดูใจดีจะตายนะคะเป็นหมาที่ดูใจดีมากเลยอะ่ะแต่ว่าใน map นี้เราต้องมาหนีสกูปปี้ดูนั่นเองนะคะ ก็เป็น map obby หรือว่า map กระโดดอีกแล้ว ชอบมากเลยนะคะทั้งๆที่เมื่อก่อนนี่คือเกลียด map กระโดดมาก แต่พอเล่นไปเล่นมาพี่นิวว่ามันก็สนุกดีนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปหนีสกูปปี้ดูกันดูดีกว่านะคะ ไปเล่นกันเลยค่ะเทรนตอนนี้เราก็มาอยู่ใน map สกูปปี้ดู obby เดี๋ยวนะ <laughs> ทำไม map มันมีแค่เนี้ย map มันดูน้อยมากเลยนะคะ ดูแบบไม่มีอะไรเลยนะ จะเห็นว่ามันจะมีตัวสกูปปี้ดูเนี่ยอยู่ด้านบนแล้วก็ตรงนี้นะคะ หน้าตานี่แบบดูใจดีมาก แล้วใน map นี้เนี่ยคนเล่นน้อยมากเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมากระโดดหนีสกูปปี้ดูกันดีกว่านะ เฮ้ย โอ้โหเกือบโดน อันนี้ค่ะเราต้องกระโดดไปแบบนี้เย้เอาเฮ้ยโดน โดนได้ไงเนี่ย โดนเฉยเลย เอาใหม่นะคะ เมื่อกี้ไปโดนนะทุกคน ห้ามโดนเส้นสีฟ้าเด็ดขาดนะคะ เย่แล้วเราต้องเข้าไปในตัวสกูปปี้ดูนะคะ ห่างสกูปปี้ดูนี่คือแบบว่าตรงแด่วเลยนะ <laughs> เป็นตัวสกูปปี้ดูเลยอะเราต้องเข้าไปในนี้นะคะ ไปแล้ว เย่เข้ามาแล้วนะคะ แล้วเราก็มาตรงนี้มันคืออะไร เราต้องกระโดดข้ามรถตู้นะคะ เป็นรถตู้ที่อยู่ในเรื่องสกูปปี้ดูนั่นเองนะทุกคน เย่แล้วเราก็มาจุด save ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ไปกันต่อเลย แบบนี้อ่าแล้วก็ห้ามโดนสีแดงนะคะ บึ๊บ แบบนี้เราต้องกระโดดข้ามไป เย่ ดูแล้วไม่ยากนะคะ ค่อยๆไปเรื่อยๆ แบบนี้นะคะ แล้วก็ save เลย ถัดมานะคะเป็นขนมสกูปปี้ดูเนี่ย เป็นขนมที่สกูปปี้ดูชอบมากๆเลยนะ ในการ์ตูนสกูปปี้ดูนั่นเอง เราก็ต้องมากระโดดข้ามกล่องขนมเหมือนกันนะคะ เป็นแบบ obby ที่ดูง่ายๆ easy นะคะ ส่วนด้านนี้ what that เดี๋ยวนะ อ้าวเฮ้ยร่วง <laughs> ร่วงเฉยอ่ะ อันนี้เรายืนไม่ได้นะทุกคน ถ้าเกิดเราไปกระโดดบนนี้ เราจะร่วงนะคะ เออ แบบนี้นะ โอการ่วงเฉยร่วงได้ไงเนี่ย โอ้โห อ่ะ เอาใหม่นะคะฮึบ โอเค โห ตัวนี้มันไกลกันมากเลยทุกคน เดี๋ยวนะ ฮึบโอ้ยโอ้ยไปจะโหยทำไมไม่รอดทุกคน เดี๋ยวนะ อ๋อ รู้แล้วทุกคนเดี๋ยวนะ ไอ้ตรงเนี้ยแป๊บหนึ่งนะทุกคนนะ มันสามารถเหยียบได้นะคะ ฮึบ เนี่ย แต่ว่าเป็นบางอันนะ มันต้องสับหว่างกัน อ๋อ นี่ไง เหยียบได้ทุกคนเห็นปะเหยียบได้ อ๋อ โอเค แล้วก็โง่ตั้งนานนะคะ มันสามารถเหยียบได้อยู่นะคะ แล้วเราก็ save นะทุกคน อ่ะ ไปต่อกันเลย What that นี่คืออะไร น้ำฝน น้ำฝนแน่นอนนะคะ เพราะว่าด้านบนนี้เป็นเมฆนะคะ แล้วก็มีฝนตกลงมา อ่ะไปกันเลยนะคะเราห้ามเหยียบโดนน้ำฝนเด็ดขาดฮึบฮึบโอเคแล้วเราก็ save ตรงนี้เลยบอทเดดโอเคเราขึ้นไปกันต่อนะคะโดยการไต่ขึ้นไปบนนี้อ่ะยังไม่หมดต้องไต่ขึ้นไปอีกอ่ะไต่ขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะคะยังไม่หมดต้องไต่ขึ้นไปอีกทำไมมันไต่ไปสูงจังพอเราถึงตรงนี้เราต้องกระโดดลงไปทุกคนว้าโอ้โหสูงมาก สูงจริงๆนะคะแล้วเราก็ต้องมากระโดดข้ามตรงนี้นะคะเป็นแป้นๆแล้วก็มีหน้าสกูปปี้ดูแปะอยู่นะทุกคนโอเคไปกันต่อเลยอึ๊บแล้วก็ save แบบนี้บอทแดดอ่ะไปเลยนะคะฮึบฮึบอันนี้ก็ง่ายๆนะทุกคนเนี่ยแล้วก็ save นะคะแล้วเราก็มาถึงตรงไหนถึงตรงไหนเนี่ยโอ้โหต้องสไลเดอร์นะคะไปแล้วเข้า map อื่นไปเลยนะคะไปเข้า map อะไรก็ไม่รู้เนี่ยสรุปนะคะ map สกูปปี้ดูได้จบลงแล้วโอเคหลังจากที่เรานะคะไปเล่น map สกูปปี้ดู obby มาเมื่อกี้นี้นะซึ่งเป็น map สั้นๆนะคะมีแค่ไม่กี่ด่านเพราะฉะนั้นต่อมาเราก็จะมาที่สกูปปี้ดู Ghostly Run นะคะอันนี้ไม่ใช่ด่าน obby นะแต่ว่าเป็นด่าน speedrun ครั้งนี้เราจะเข้าไปในโหมด speedrun กันตื่นเต้นชะมัดเลยโอเคไปดูกันเลยค่ะแรนตอนนี้เราก็มาอยู่ในเอ่อสกูปปี้ Ghostly Run นะคะซึ่งเป็นแบบ speedrun นะคะแบบนี้เราก็มายืนอยู่กับตัวละครนะคะในเอ่อสกูปปี้ดูอันนี้คือเฟรดนะคะเอ่อชากี้นะคะตรงนี้นะคนนี้ก็เป็นคนที่สนิทกับสกูปปี้ดูน่าดูอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเล่น speedrun กันไปเลยฮึบเอาร่วงเลยมาถึงก็ร่วงเลยนะคะเอ้าโอเคเกือบหล่นเกือบหล่นไปเลยนะทุกคนไม่ต้องรีบค่อยๆไปอ้าโอเคได้อยู่อ้าได้อยู่นะคะฮึบโอเคฮึบเฮ้ยได้อยู่นะทุกคนแฮะขึ้นไปอึ๊บโอเคผ่านด่านแรกแล้วมาด่านที่สองด่านที่สองจะเห็นว่าเป็นแบบ easy นะคะตรงนี้นะคะมันบอกว่าเป็นแบบ easy จะ easy ขนาดไหนมาดูกันฮึบโอเคฮึบอ้าโอ้โหเกือบไม่รอดเย่เย่ค่อยๆไปนะทุกคนเพราะว่ามันคือด่าน speed เอ้าทำไมอ่ะร่วงเฉยเอาใหม่นะทุกคนนี่เราต้องมาเริ่มใหม่เลยนะโอ้โหอะไรกันเนี่ยอึ๊บโอเคฮึบโอเคทุกคนค่อยๆไปนะเฮ้ยยาโอ้ทำไมร่วงอ่ะโอ้ยหัวร้อนหัวร้อนหัวร้อนรู้สึกว่ายังไงซะเราก็ไปไม่ได้ทุกคนทำไมมันไปไม่ได้ก็ไม่รู้เนี่ยเนี่ยมันไปไม่ได้นะมันคือแบบอีหยังกะทำไมเราถึงไปไม่ได้ดูนะอึ๊บเอ้าเห็นไหมเราก็เด้งกลับมาที่เดิมนะคะโอ้โหนี่คืออะไรอาจจะเป็นเพราะว่า map ยังไม่สมบูรณ์หรือเปล่ามันไม่สามารถไปต่อได้เลยนะคะยังไงก็ไปทางไหนก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรออกไปจาก map นี้ดีกว่านะ map ต่อมานะเป็น map Escape TikTok Obby นะคะทุกคนเนี่ยต้องรู้จักเอ่อแอป TikTok นะคะซึ่งเป็นแอปที่กำลังโด่งดังในขณะนี้และเราก็จะมาทำการเล่น map เอ่อ Obby ในเวอร์ชันของ TikTok กันจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยค่ะเอ่อเดี๋ยวนะทุกคนคือเดี๋ยวนะงงมากคือใน map เนี่ยมันบอกว่าเป็น TikTok ใช่ไหมแต่พอเราเข้ามาเนี่ยมันกลายเป็น Among Us นะคะเดี๋ยวนะ <laughs> มันโบแมนเด้อเดี๋ยว what that ทำไมต้องเป็นแบบนี้อ่ะโอเคแล้วเรากลายเป็นตัว Among Us เฉยเลยนะแล้วพี่นิวก็เป็นตัวสีแดงนะคะแล้วแต่ว่าใครจะถูกสุ่มเป็นตัวสีอะไรแล้วเราก็ต้องมาทำการกระโดด obby นะคะในเวอร์ชั่นของตัว Among Us นั่นเองนะทุกคนทำไมมันเป็นแบบนั้นล่ะนี่นี่ค่ะพี่นิวก็ผ่านด่านแรกมาแล้วนะคะรู้สึกว่าท่าทางการเดินนี่มันแบบน่ารักมากเลยนะทุกคนดูดิเดินดุกดิกดุกดิกนะคะเหมือนตัวไข่เองก็ไม่รู้อ่ะเราก็ save ตรงนี้นะคะโอ้โหอ่ะไปกันต่อเลยอึบอุ้ยเดี๋ยว Among Us นี่คือแบบว่ามันแบบว่าขาสั้นมากเลยนะคะมันอ่านว่า Among Us หรือ Among Us ทุกคนใครรู้ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะเพราะว่าเกมนี้นี่เอาจริงๆนะพี่นิวเนี่ยยังไม่เคยเล่นเลยนะแต่ก็รู้จักนะคะจาก TikTok เรากลายมาเป็น Among Us โอ้โอเครู้สึกว่าใน map นี้มีประมาณเก้าสิบกว่าด่านแน่ๆนะโอ้โหเดี๋ยว มีเก้าสิบกว่าด่านเลยเหรอโอ้ my god ทุกคนทำไมมันเยอะเหลือเกินเก้าสิบกว่าด่านเฮ้ยมันไม่จริงใช่ไหมตอนนี้พี่นิวเพิ่งอยู่ด่านหกนะคะโอ้ my god มีเก้าสิบกว่าด่านอ้าวโอเคเริ่มใหม่นะยังไม่ตาย <laughs> ยังมีชีวิตอยู่นะอ่ะไปกันต่อเลยนะคะ Among Us ไต่บันไดไต่บันไดขึ้นไปแบบนี้ <laughs> พี่นิวชอบตัวมันนะตัวมันดูดุกดิกน่ารักเกือบร่วง <laughs> น่ารักดีนะคะนี่ค่ะ save เลยนะคะค่อยๆไปนะเฮ้ยโอเคได้อยู่ save เลยอันนี้คืออะไรให้เราเลือกประตูโอ้โหเมื่อกี้เห็นเพื่อนเข้าไปสีชมพูใช่เลยนะคะ ต่อไปสีแดงแง่ตามเพื่อนไปสีแดงเย่สีอะไรชมพูโอ้โหเพื่อนขอบคุณมากที่นำทางให้เรามีเพื่อนนำทางนี่มันดีแบบนี้นี่เองนะคะสีชมพูนะสีชมพู <laughs> ต่อไปสีอะไรเพื่อนสีอะไรสีอะไร มาเลยเพื่อนอ่ะสีฟ้านะคะสีฟ้าสีเหมือนตัวเพื่อนเลยต่อไปสีอะไรเพื่อนอ่ะสีฟ้าเหมือนเดิมนะคะมีเพื่อนนำทางที่ดีเป็นสีแก่ตัวนะคะต่อไปสีเหลืองโอเคเรียบร้อยแล้วเราก็ save นะคะแบบนี้เย้เฮ้ยโอ้ย Among Us เออยาย่าได้อยู่รู้สึกว่าเป็นการเล่นด่าน obby ที่ลุ้นมากที่สุดเลยนะคะเนื่องจาก Among Us ของเราเนี่ยขาสั้นนะคะเวลากระโดดเนี่ยโอ้โหต้องคอยลุ้นมากๆเลยทุกคนเย่เย่วู้ save เลยไปกันต่อเลยพวกแบบรัวๆมาที่ด่านนี้ยังไงอุ้ยเดี๋ยวนะ what that ห้ามโดนสีเหลืองเหรออุ้ยเป็นไหลด้วยเป็นแบบไหลโอเคแต่ยังไม่รอดนะคะทุกคนทำไมฮึบฮึบมันไหลด้วยนะเออโอเครอดแล้ววู้วู้สุดยอดอันนี้คืออะไรห้ามโดนสีแดงนะคะ ค่อยๆไปเย่อึ๊บโอ้โหสุดยอดเย่เอาละค่ะตอนนี้พี่นิวก็เล่นมาจนถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ <laughs> หัวเราะสะใจมากนะคะก็เราขอข้ามมาที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วกันนะคะเพราะว่ามันนานเหลือเกินนะถ้าเกิดเราเล่นแบบว่าไปเรื่อยๆเนี่ยอาจจะเบื่อกันนะคะพี่นิวก็ขอข้ามมาที่ ใกล้จะถึงเส้นชัยเลยแล้วกันนะทุกคน ตอนนี้ Among Us ของเราก็เก่งมากเลยนะคะ พาตัวเองนะคะ มาถึงเกือบถึงเส้นชัยได้ทุกคน เย่ต้องร้อยด่านคิดดูนะ ตอนนี้ใกล้แล้วนะทุกคนนะ ความจริงใกล้เข้ามาแล้ว เอ้าเดี๋ยวล่วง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 ปิดท้ายซะเลย เอาใหม่นะทุกคนฮึบโอ้โหเลยนะทำไมอ่ะ มันเป็นสีขาวเนี่ยมันดูยากมากเลยนะอึ๊บยังไงอึ๊บโอ้โหเกือบนะฮึบได้อยู่ เฮ้ยโอ้ลูดไปเลยนะคะทุกคน เอาล่ะทุกคนเราจะไม่ย่อท้อนะคะเพราะว่าเส้นชัยอยู่แค่ตรงหน้าเท่านั้น เห็นไหมทุกคนว่าเส้นชัยมันอยู่แค่ตรงหน้าเท่านั้น เราต้องทำให้ได้นะคะฮึบอย่าล่วง ได้อยู่ ไปดิอ้าโอ้ผ่านมาได้ กว่าจะผ่านได้ทุกคนโอเค อันนี้กระดึบไปเลย เย่เย่เย่โอ้โหถึงเส้นชัยแล้วทุกคน และนี่คือเส้นชัยของ Among Us นั่นเองนะคะ เย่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 หนึ่งร้อยกว่าด่านที่เราผ่านกันมา มันสุดยอดมากเลยนะคะ แล้วมันก็จะมีของรางวัลให้เราด้วยนะทุกคน ของรางวัลก็เยอะแยะมากมายนะคะ อันนี้คืออะไร อ๋อวิ่งไวนะคะ นี่ทำให้ Among Us ของเราวิ่งไวได้ แล้วมันก็จะมีหมวกให้ Among Us ใส่ด้วยนะคะทุกคนเนี่ยเย้หน้าตาน่ารักทีเดียวเนี่ยเดี๋ยวนะทำไมคนนี้สีไปแบบสีเดียวกันไปหมดเลยนะคะ สีแดงสีเดียวกันไปหมดเลย What that อ๋อนี่ไงมีการเพ้นตัวด้วย ถึงว่าเขากลายเป็นสีเดียวกัน สมมุติเราเปลี่ยนเป็นสีฟ้านะคะ เราก็จะกลายเป็น Among Us ตัวสีฟ้าล้วนเลย <laughs> เฮ้ยน่ารักดีนะ พี่นิวว่า Among Us เนี่ยในแบบนี้มันดูน่ารักเนี่ยก็ไม่รู้นะคะอ่าวันนี้พี่นิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะ ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บแม่งจะเด้งดึงตรงไหนเลย หรือว่าตัวเราหนัก Among Us อ๋อนี่ไงเด้งแล้วนะคะอ๋อนี่ไง โอ้เด้งดึงเด้งดึง รู้สึกว่า Among Us เนี่ยต้องไปลดน้ำหนักแล้วนะคะ กระโดดไม่ค่อยขึ้นแล้วนะทุกคนดูดิ <laughs> ตัวเป็นตุ่มมากเลยนะคะตอนนี้โอ้แต่ว่าก็ดูน่ารักไปอีกแบบหนึ่ง